การละครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีเด็กสาวใจดีชื่อ ซินเดอเรลล่า อาศัยอยู่กับแม่เลี้ยงและพี่สาวต่างแม่สองคน หลังจากที่พ่อของเธอจากไป แม่เลี้ยงและพี่สาวก็แสดงธาตุแท้ออกมา พวกเธอให้ซินเดอเรลล่าทำงานหนักทุกวัน ไม่ว่าจะเป็นกวาดบ้านถูพื้นหรือทำอาหาร ขณะที่พี่สาวทั้งสองเอาแต่แต่งตัวสวยงามและดูถูกเธอ วันหนึ่งมีข่าวแพร่สะพัดไปทั่วอาณาจักรว่า พระราชาจะจัดงานเต้นรำที่พระราชวังเพื่อหาคู่ครองให้เจ้าชาย ทุกสาวในเมืองต่างตื่นเต้นรวมถึงพี่สาวของซินเดอเรลล่าด้วย เมื่อถึงวันงานซินเดอเรลล่าได้แต่งตัวด้วยชุดเก่าขาดๆและอยากไปงานเต้นรำ แต่แม่เลี้ยงกลับหัวเราะเยาะและห้ามไม่ให้เธอไป ซินเดอเรลล่าเศร้าใจและวิ่งไปนั่งร้องไห้อยู่ที่สวน ทันใดนั้นนางฟ้าแม่ทูลหัวก็ปรากฏตัวขึ้น นางฟ้าใช้เวทมนต์เสกให้ชุดของซินเดอเรลล่ากลายเป็นชุดราตรีแสนงดงาม รองเท้าของเธอกลายเป็นรองเท้าแก้วแวววาว และยังเสกฟักทองให้กลายเป็นรถม้าสีทองพร้อมหนูตัวน้อยที่กลายเป็นสารถี นางฟ้ายิ้มแล้วกล่าวว่า จงกลับมาก่อนเที่ยงคืนเพราะเวทมนต์จะหมดลง ซินเดอเรลล่ามาถึงงานเต้นรำและเมื่อเจ้าชายเห็นเธอ ก็รู้สึกตกหลุมรักตั้งแต่แรกพบ พวกเขาเต้นรำด้วยกันอย่างมีความสุข แต่เมื่อใกล้เที่ยงคืนซินเดอเรลล่าก็นึกถึงคำเตือนของนางฟ้า เธอรีบวิ่งออกจากพระราชวัง ทิ้งรองเท้าแก้วข้างหนึ่งไว้ รุ่งเช้าเจ้าชายส่งทหารออกตามหาหญิงสาวที่สามารถสวมรองเท้าแก้วได้ พี่สาวของซินเดอเรลล่าพยายามสวมแต่ไม่พอดี จนกระทั่งซินเดอเรลล่าลองใส่และพบว่าสวมใส่ได้พอดี ทหารจึงพาเธอไปพบเจ้าชาย เมื่อเจ้าชายเห็นซินเดอเรลล่าก็จำเธอได้ทันที ทั้งสองแต่งงานกันและใช้ชีวิตอย่างมีความสุขตลอดไป ส่วนแม่เลี้ยงและพี่สาวที่ใจร้ายก็ได้รับบทเรียนที่สาสม และนี่คือตำนานแห่งซินเดอเรลล่า เจ้าหญิงผู้เปี่ยมด้วยความเมตตาและโชคชะตาที่พลิกผันด้วยความดีของเธอเอง